สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงอมรรัตน์ อาภรณ์วิชานพ กุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ค่ะ ไวรัส RSV เป็นไวรัสที่ทำให้เกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจของเด็ก เช่นเดียวกับไวรัสทั่วๆไป แต่มักจะมีอาการรุนแรงมากขึ้นในเด็กเล็กที่อายุต่ำกว่า ห้า ขวบ เราจะพบว่าโอกาสการติดเชื้อในเด็กช่วงอายุ ศูนย์ถึงสิบสอง เดือน มีโอกาสติดเชื้อได้สูงถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนในเด็กอายุ หนึ่งถึงสอง ปี มีโอกาสติดเชื้อได้สูงถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเด็กอายุ สองถึงห้า ปี มีโอกาสติดเชื้อได้ถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ช่วงระยะเวลาของการระบาด มักพบเชื้อ RSV ระบาดในช่วงปลายฝนต้นหนาวค่ะ ไวรัส RSV ทำให้เกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ ส่วนใหญ่จะทำให้เกิดอาการไข้หวัด แต่ในเด็กเล็กที่อายุต่ำกว่า ห้า ปี อาจจะมีอาการที่รุนแรงมากกว่า อย่างเช่น อาการของหลอดลมอักเสบ หลอดลมฝอยอักเสบ หรือว่าปอดอักเสบนะคะ อาการจะรุนแรงมากขึ้นในเด็กที่อายุต่ำกว่า หนึ่ง ปี หรือเด็กที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว เช่นโรคปอด โรคหัวใจ หรือเด็กที่คลอดก่อนกำหนดค่ะ อาการที่จะพบเห็นในช่วงแรกก็คือจะมีลักษณะคล้ายไข้หวัดทั่วไป มีไข้ มีน้ำมูก มีไอ แต่เมื่อผ่านไปสักระยะอาการจะเริ่มแสดงชัดขึ้นของเรื่องของหลอดลมอักเสบ อย่างเช่นไอเสมหะเยอะมาก น้ำมูก มีน้ำมูกที่เยอะมาก อาการไข้อาจจะมีไข้สูงมาก สูงได้ถึง สามสิบเก้า หรือ สี่สิบ องศา แล้วก็เด็กมักจะมีเริ่มมีอาการซึมอ่อนเพลีย ทานน้ำทานอาหารไม่ได้ และที่สำคัญก็คือบางในเด็กบางคนก็จะแสดงอาการหอบเหนื่อย ปากเขียวออกมาได้ค่ะ เด็กเล็กบางครั้งแสดงอาการได้ไม่มาก จะมีลักษณะของการร้องกวนหรือซึมเล่นน้อยลง ส่วนการดูแลเด็กที่ป่วยด้วยโรค RSV นะคะ สามารถดูแลตามอาการได้เนื่องจากเป็นไวรัส เช่น ถ้ามีไข้ก็ให้ทานยาลดไข้ ถ้ามีไอเสมหะน้ำมูกก็ให้ดูแลน้ำมูกด้วยการล้างจมูก การทานยาลดน้ำมูก การทานยาลดคัดจมูก หรือถ้าไอเสมหะก็ทานยาละลายเสมหะ แต่ถ้ามีอาการหนักขึ้น อย่างเช่น ไข้สูงตั้งแต่ สามสิบแปด องศาขึ้นไป มีอาการไอเยอะ ไอเสมหะเยอะ รู้สึกเหนื่อยหอบ มีอาการทานได้น้อยลง หรือว่ามีอาการซึมลง แนะนำว่าควรมาพบแพทย์ค่ะ แพทย์อาจต้องพิจารณาแอดมิดลูกหลานของท่านเพื่อความปลอดภัย ส่วนในการป้องกันเชื้อโรค RSV นะคะ ปัจจุบันยังไม่ได้มีวัคซีนที่ใช้กันอย่างแพร่หลายจริงจังนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเน้นไปที่การป้องกันด้านอื่นๆ หนึ่ง ไม่ ไม่ใกล้ชิดสัมผัสกับคนที่เป็นโรคนะคะ สอง ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่และน้ำสะอาดนะคะ สาม ก็คือหลีกเลี่ยงสถานที่ที่แออัด สถานที่ที่มีเด็กมารวมตัวกันเยอะๆนะคะ ถ้าอยู่ในเนอร์เซอรี่ ถ้ามีอาการเจ็บป่วยควรงดไปเรียนนะคะ แล้วก็สุดท้ายในกลุ่มเด็กที่ติดเชื้อ RSV แล้วควรหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีการสูบบุหรี่ เพราะจะทำให้อาการรุนแรงมากขึ้นค่ะ เมื่อลำไส้เสียสมดุล ภูมิต้านทานก็จะลดลง เมื่อติดเชื้อ RSV จุลินทรีย์สุขภาพในลำไส้ก็ลดลง เกิดภาวะเสียสมดุล ภูมิต้านทานก็จะต้องลดลง เกิดการเจ็บป่วยที่บ่อยมากขึ้น และมีการใช้ยาปฏิชีวนะมากขึ้น วงจรสมดุลนี้ก็จะสูญเสียไป ดังนั้นนมแม่ถือเป็นโภชนาการที่ดีที่สุด เนื่องจากนมแม่มีซินไบโอติกช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานในร่างกาย ซินไบโอติกประกอบไปด้วย หนึ่ง โปรไบโอติก จุลินทรีย์สุขภาพ และพรีไบโอติก อาหารของจุลินทรีย์สุขภาพ ซึ่งทำให้ลดโอกาสการติดเชื้อในทางเดินหายใจ อย่างเช่นเชื้อไวรัส RSV หรือไข้หวัดใหญ่ ลดโอกาสการติดเชื้อในทางเดินอาหาร เช่น โรตาไวรัส หรือลดการอักเสบของร่างกาย เช่นโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง หรือว่าโรคหอบหืดค่ะ